ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมชิคเก้นสไตล์กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Dungeon Shooter นะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาลุยนะ ไอ้ Dungeon ที่มี จะเรียกว่าอะไรดีนะ มันเหมือนค้างคาว เดี๋ยว โอเค เมื่อกี้ลืมปรับยิงออโต้นะครับ การยิงจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือยิงแบบ เขาเรียกอะไรแบบเมนวลนะครับผม บังคับกดปุ่มยิงเองนะครับผม แบบนี้นะ ถ้าเราใช้ออโต้ก็จะ ยิงอัตโนมัติ ขอแค่หันปลายกระบอกปืนนะ หันเป้าไปทางศัตรู ก็จะเป็นการยิงอัตโนมัตินะครับผม มาแล้ว ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ นั่นไง เก็บเรียบร้อย ไม่รู้ว่ามันไม่โหดหรือว่าปืนเราแรงเกินไปนะ อัปเกรดปืนมาซะเต็มเลย รู้สึกว่าจะได้ของเพิ่มด้วย ที่เหลือก็สำรวจนะครับผม สำรวจหากล่องสมบัตินะ เจอละ ก็ส่วนมากก็น่าจะตั้งอยู่ที่เดิมแหละ ได้ของนิดเดียวเอง นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ลงดันเจี้ยน ประมาณว่าดันเจี้ยนล่าค่าหัวนะครับ กลับกันเลยแล้วกัน ในพวกดันเจี้ยนล่าค่าหัวเราจะมาขึ้นเงินอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ภารกิจที่รับอยู่คือไอ้ตัวนี้นะ อยู่ไหนนะ อ๋อ ตรงนี้ไง นี่ไงตัวที่เราต้องล่าเนี่ย หมายเลข 4 อันนี้จะเป็นจำกัดนะครับ เข้าจำกัดเข้าได้แค่วันละ 5 ครั้งนะ ผมเข้าไปครั้งหนึ่งละ ดันเจี้ยนไอตัวที่เหมือนค้างคาวเนี่ย ก็เข้าไปหมายเลข 4 ต่อเลยแล้วกัน อันนี้บอกเลยน่าจะโหด ยังไงก็ต้องเคลียร์พวกลูกกระจอกออกก่อน ทำไมหมา <laughs> มันไม่สนใจน้องหมาเลย โดนไปทีนึง โอเค เลือดเด้งกลับมาเต็มเหมือนเดิมละ เราจะใช้ปืนอะไรดีนะ ระวังระวัง หยุดออโต้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไอ้ตัวโตได้ยินเสียงปืนมันตามมา เราจะล่อตัวเล็กออกมาจัดการก่อน ผมว่าใช้การยิงแบบออโต้นี้ น่าจะดีกว่านะ เพราะว่า เราจะได้ไม่เปลืองกระสุนไง เพราะถ้าเป้านะ ถ้าเป้าไม่ตรง monster ก็จะไม่ยิงนะ บางทีเราบังคับเองไม่รู้ว่าหันตรงหรือไม่ตรงก็กดยิงไปก่อนเลย หมดยัง หมดยัง เหลือตัวหนึ่ง เก็บกระสุน มาแล้ว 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 ตัวโต น้องหมาแทงให้ ดีงาม อุ้ย ไม่สนใจ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่สนใจน้องหมา เรียบร้อย ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ได้ปืนมาด้วย มาสำรวจ สำรวจ สำรวจ มีอะไรไหม สำรวจหากล่องสมบัตินะครับ โอเค อยู่ตรงนี้ หืม ไม่มีกุญแจนะครับผม ไม่มีกุญแจทำยังไงดี โอเค กลับเลยแล้วกัน ในกระเป๋าเรานี่ ก็อย่างว่า <laughs> ต้องมีกุญแจก่อนนะครับผม ลืมรับรางวัลล็อกอิน ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ รางวัลล็อกอินนะ นี้ก็จะเป็นร้านค้า ร้านค้าแพ็กเกจ ดูวิดีโอ แลกของรางวัล เอาไปขึ้นเงินดิ จัดการได้แล้วไปขึ้นเงิน